วันนี้คุณแม่มีนัดกับคุณหมอค่ะ ตรวจคุณหมอจมูกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณแม่เป็นไซนัสนะคะ คุณแม่ก็กลายเป็นภูมิแพ้ แล้วคุณหมอก็นัดทุก 6 เดือนค่ะ แต่ด้วยความที่เรามีลูกเล็กใช่ไหมคะ น้องเต้าล้วน1,000,000%เลยค่ะ ดูดเต้าตลอดเวลานะคะ คุณแม่ก็ต้องพกผ้ามาด้วยค่ะ เพื่อที่จะคลุมให้น้องกินเต้านะคะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลนะคะ มีปัญหาค่ะ กว่าจะได้ซักประวัติ วันนี้กลับได้ตรวจก่อนซักประวัติอีกค่ะ กว่าจะได้ใบนัด วันนี้ ก็โอ้โหปาไปครึ่งวันแล้วค่ะ แต่กว่าจะได้ยานี่สิคะ รอเป็น2 ชั่วโมงเลยค่ะ ได้กลับบ้านวันนี้บ่าย 2:30เลยค่ะ คุณแม่โอ้โหเหนื่อยมากๆเลยค่ะ น้องก็มีงองแงบ้างนอนนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าน้องง่วงเนาะน้องนอนไม่อิ่ม แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ยอมรับว่าน้องเก่งมากๆเลยค่ะ ถึงแม้จะมีงอแงนะคะ ก็มีบางคนถามว่าทำไมไม่ให้น้องอยู่บ้านเพราะน้องเป็นเต้าล้วนค่ะ
วิทย์วชิรวงศ์ คุณชวีสุริฉาย
แล้วก็ไม่มีใครสามารถดูแลได้เลยจริงๆเพราะว่าเต้าล้วนอย่างที่ว่าเนาะ
คุณสมศักดิ์แก้วธัญญานุกุล คุณศรีสิงหาพันธ์คุณสมจิตงามสะอาดคุณจ้อยจอกขาว
แล้วหลังจากนี้นะคะ คุณหมอก็จะนัดอีก 6 เดือนค่ะนั่นก็คือประมาณเดือนสิงหานั่นเอง
คุณตัสกรวันดีติดต่อห้องการเงินค่ะ รบกวนเข้า คิวต่อแถวให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกไม่ใช่ภาระนะคะสำหรับแม่ก็คือไปไหนไปกันหอบไปทุกที่ค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ สู้ๆนะ